บริษัท บี คริม Carrier ประเทศไทย จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องปรับอากาศรายแรกของโลกสัญชาติอเมริกันที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ภายใต้แบรนด์ Carrier เดินหน้าต่อยอดความสำเร็จของแคมเปญใหญ่ รับหน้าร้อนเปิดตัวโปรโมชั่นสุดร้อนแรง ร้อนนี้ฟรีค่าไฟ ซีซั่นสาม เราชนะร้อนนี้ไปด้วยกันอย่างเป็นทางการ พร้อมชวนคนไทยอยู่บ้านแบบสบายใจกับบิลค่าไฟที่ Carrier พร้อมจ่ายคืน สอง เดือน เพื่อยืนยันและรับประกันถึงความคุ้มค่าสู่ผู้ใช้งานเครื่องปรับอากาศ Carrier เป็นปีที่ สาม ติดต่อกัน ซึ่งภายในงานเปิดตัวแคมเปญมีการปล่อยขบวนคาราวานรถแห่กว่า สามสิบ คัน นำโดยผู้บริหาร Carrier พันธมิตร ผู้แทนจำหน่าย Carrier และต่อธนภพลีรัตนขจร พรีเซนเตอร์ของ Carrier X Inverter Plus ที่มาร่วมงานสร้างสีสันณลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
แคมเปญหน้าร้อนนี้ ฟรีค่าไฟเนี่ยก็เป็นปีที่สามติดต่อกันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแคมเปญหน้าร้อนที่ลูกค้าของ Carrier เนี่ย เฝ้ารอคอยกันเลยทีเดียวนะฮะซื้อเครื่องปรับอากาศ Carrier ของเราเนี่ยนะฮะ เราจะทำงาน จ่ายค่าไฟให้ฟรีถึงสองเดือนนะฮะสำหรับรุ่นของ Carrier ที่ร่วมรายการในปีนี้ก็เป็น Carrier รุ่น X Inverter Plus ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของเรา รุ่นนี้ก็มากับคอนเซ็ปต์ plus อีกนิดชีวิตดีขึ้นอีกเยอะนะครับ แล้วก็มีสีให้เลือกถึงสองสีนะฮะทั้งไม่ว่าจะเป็นสีขาว แล้วก็รุ่น Limited ของเราก็จะเป็นทั้งสีดำ
อยากจะฝากพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับ Air Carrier X Inverter Plus นะครับผมก็ยังจะได้ร้อนนี้ฟรีค่าไฟพ่วงไปด้วยเลยนะครับผมกับค่าไฟ สอง เดือนยังไงก็ Carrier X Inverter Plus Plus อีกนิดชีวิตดีขึ้นอีกเยอะนะฮะ